อยากรู้ไหมว่าทำไมใครๆก็อยากได้รถ CR-V คันนี้ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ดูคลิปนี้มีคำตอบครับผม คันนี้คือ Honda CR-V รุ่น สองจุดสี่ อี เอส ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และเป็นปี สองพันยี่สิบ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับ CR-V คันนี้นะครับ สวยๆ แบบนี้ฝากระโปรงไม่มีริ้วรอย ออปชั่นครบ กระจังด้านหน้าตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยชำรุดเลยครับ ไฟหน้าของเขาเป็นแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light และก็มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้วย กันชนด้านหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินสภาพสวยๆ แบบนี้มีเซ็นเซอร์ให้ใช้งานด้วยครับ เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรกำลังเหลือเฟือ แล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ห้องเครื่องสะอาดพร้อมใช้งานสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยครับ เป็นรถ เอส ยู วี car ที่ภายในสภาพสวยใหม่จริงๆครับ แล้วก็มีหน้าจอแบบนี้นะพวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีรอยถลอกเลย ที่สำคัญครับ สภาพนี้คือประวัติสวยด้วยนะ คันนี้นะครับ service ศูนย์ทุกระยะอุปกรณ์ครบครับ สรุปให้เลยกันแล้วกันครับว่ารถ Honda CR-V คันนี้คุ้มค่าน่าใช้งานมากครับ ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดง หกแสน กว่าบาทนะครับ ใครสนใจรถคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจรถคันนี้อย่ารอช้าครับ ติดต่อ วันทูออโต้ด่วนได้ที่เบอร์โทรนี้ครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอนครับ ผมรับประกันให้เลยนะครับว่ารถ วันทูออโต้ทุกคัน รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญครับ มี warranty ให้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโล คุ้มครอง หนึ่งร้อยสิบแปด รายการ และคุ้มครองทั่วประเทศด้วยครับ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ